โปรโมชั่นต่างๆ ที่ช่อง Hug-Net นำเสนอ มีวันหมดอายุนะครับ และอาจจะไม่สามารถสมัครได้ทุกซิมทุกเบอร์นะครับ Hug-Net เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับทางค่ายมือถืออีกทีนึงนะครับ
ฮัก เน็ต
สวัสดีครับ พบกับช่อง Hug-Net นะครับ คลิปนี้เรามาดูโปรลับของ True Move H ระบบเติมเงินกันครับ ตัวนี้จะเป็นเน็ตความเร็ว 4 เมกแบบไม่อั้นไม่จำกัดปริมาณการใช้งาน ราคาเพียง 50 บาท สามารถใช้งานได้ 30 วันเลยนะครับ โปรนี้นะครับ เป็นโปรลับที่ทาง True Move H ส่งสิทธิ์การสมัครให้แค่บางซิมเท่านั้น ซิมไหนได้รับสิทธิ์ก็จะมีข้อความ SMS แจ้งไปนะครับ แต่จากการทดลองนะครับ ผมใช้ซิมอื่นที่ไม่ได้รับข้อความทดลองทำการสมัครดู ก็สามารถสมัครได้นะครับ แต่จะไม่สามารถสมัครได้ทุกซิมทุกเบอร์นะครับ จะได้แค่บางซิมเท่านั้นสำหรับท่านที่อยากทดลองสมัครดูนะครับ ให้ลองกดรหัสสมัครดูก่อน อย่าเพิ่งเติมเงินนะครับ ถ้ากดรหัสสมัครแล้ว ได้รับข้อความตอบกลับมา ข้อความว่าสมัครแพ็กเกจไม่ได้เนื่องจากยอดเงินไม่เพียงพอ กรุณาเติมเงินก่อนทำรายการอีกครั้ง ถ้าได้รับข้อความแบบนี้ค่อยเติมเงินแล้วกดรหัสสมัครใหม่นะครับ รายละเอียดของโปรตัวนี้จะเป็นเน็ตความเร็ว 4 เมกแบบไม่อั้นไม่จำกัดปริมาณการใช้งาน อายุใช้งานสามารถใช้งานได้ 30 วัน ตัวนี้ไม่ต่ออายุอัตโนมัตินะครับ สามารถรับสิทธิ์การใช้งานได้แค่ 1 ครั้งต่อ 1 เบอร์เท่านั้น ตัวนี้ราคาเพียง 50 บาท รวมภาษี รหัสในการสมัครใช้งานก็คือ ดอกจัน 888 ดอกจัน 20 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกนะครับ เอาไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับตัวนี้ถ้าใครสามารถสมัครได้ ถือว่าคุ้มมากเลยนะครับ เพราะใช้งานเน็ตแบบไม่จำกัด ในราคาเพียง 50 บาท ใช้งานได้ถึง 30 วันเลยนะครับ ขอบคุณครับ
สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาชมช่อง Hug-Net นะครับ เข้าไปดูที่หน้าช่อง Hug-Net กดวิดีโอครับ คลิปวิดีโอต่างๆ จะอัปเดตอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านบนสุดจะเป็นคลิปที่อัพล่าสุด และเป็นข้อมูลปัจจุบันที่สุดนะครับ เพราะว่าโปรโมชั่นมือถือมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับ ติดตามทริค เทคนิคดีๆ โปรโมชั่นแจ่มๆ ได้ที่ช่อง Hug-Net นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดแจ้งเตือน หรือคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ